สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยติ๊กได้มาอธิบายเกี่ยวกับการปรับรูปแบบของการลงสตอรี่ใน Facebook ใช่ไหมคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยเขาได้ปรับรูปแบบนะคะ ก็คือถ้าเราลง รูปลงวิดีโอนะคะ ลงอะไรลงไปในสตอรี่แล้วเนี่ย เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ สามารถเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์สตอรี่ของเราได้นะคะ แล้วก็จะสามารถเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนคนอื่นๆที่เข้ามาดูได้เช่นกันนะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะเป็นรูปแบบใหม่เลยที่ Facebook เนี่ยทำการปรับมานะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเห็นคอมเมนต์คนอื่นที่มาคอมเมนต์เราในสตอรี่นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สามารถตั้งค่าในส่วนนี้ได้ค่ะ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในสตอรี่เนี่ยง่ายมากนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นนะคะว่าจะมีจุด 3 จุดอยู่ในสตอรี่นะคะ ด้านบนนะคะทำการกดจุด 3 จุดตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอมานะคะ ให้เราตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับสตอรี่ค่ะ ซึ่งในส่วนของการแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะ สามารถปิดนะคะ ไม่ให้ใครแสดงความคิดเห็นก็ได้เหมือนเดิมค่ะ สามารถปิดก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราปิดตรงนี้เนี่ย คนที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรานะคะ ก็จะไม่สามารถคอมเมนต์ใดๆเกี่ยวกับสตอรี่ที่เราลงได้เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ถ้าเราทำการปิด การแสดงความคิดเห็นนะคะ เวลาที่คนอื่นเข้ามาดูสตอรี่ของเราใช่ไหมคะ มันก็จะ เป็นช่องสำหรับให้ส่งข้อความหาเราหาเจ้าของสตอรี่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าใครเนี่ยดูสตอรี่ของเราแล้วไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ก็สามารถส่งข้อความหาเราได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยส่งพิมพ์ข้อความส่งเข้าไปในสตอรี่นะคะ ข้อความนั้นก็จะเด้งเข้ามาใน inbox เหมือนเดิมเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย สายเผือกสาย แอบซุ่มหรือสายต่างๆนานานะคะ ที่ไม่เปิดเผยหน้าเฟซเนี่ยไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเรายังมีความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมอยู่นั่นเอง สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามติ๊กไว้นะคะ แล้วติ๊กเนี่ยจะนำเทคนิคดีๆอย่างนี้นะคะ มาบอกต่อกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย